สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมา ทำความสะอาดก๊อกตัวนี้นะครับก๊อกอ่างล้างจานนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับน้ำมันไหลไหลค่อยนะครับเห็นไหมครับ เมื่อก่อนมาใหม่ๆซื้อใหม่มันก็มันก็แรงอยู่นะครับ ปัญหาก็น่าจะอยู่กับตัววาล์วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดมาทำความสะอาดดูนะครับ ไหลแค่นี้นะครับนี่ครับเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเทียบดูกับอ่างล้างหน้านะครับน้ำน้ำแรงอยู่นะครับไม่ใช่น้ำไม่แรงแล้วผมใช้ปั๊มด้วยนะครับปั๊มเข้าบ้าน นี่ครับนี่น้ำอ่างล้างอ่างล้างหน้านะครับ ไหลแรงนะครับ อันนี้ไหลค่อย ครับแค่นี้มัน ล้างจานมันมันยากนะครับน้ำน้อยวันนี้เขาก็ไม่อยากล้างนะครับมันน้ำมันน้อยโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองถอด ตัวนี้ดูนะครับ ก็จะเป็นวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับจะถอดมาทำความสะอาดดูว่ามันจะแรงกันนี้ไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องไปปิดน้ำก่อนนะครับ อุปกรณ์การถอดก็ ใช้สองอย่างนี้นะครับครีมปากขยาย กับประแจหกเหลี่ยม ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตัวเลขมันมองไม่เห็นเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ถอดตัวนี้ออกก่อนครับตัว ตัวขาตัวนี้ไว้นะครับ มันจะเป็นหกเหลี่ยมอยู่นะครับ มันจะเป็นไอ้นี่หกเป็นน็อตหกเหลี่ยมล็อกอยู่นะครับล็อก ล็อก แน่นเดี๋ยวเอาตัวนี้ลองตัวนี้ออกก่อนครับ ตัวล็อกมันออกก่อน เป็นสนิม เดี๋ยวออกมาจากชุดเลยครับมันก็มีน็อต ล็อกอีกตัวนะครับก็ใช้ ครีมนี่นะครับหมุนออกเลย เป็นสนิม ให้ผมดูก่อนนะครับ ไอ้มันจะเป็น น็อตล็อก ล็อกตัวนี้อีกทีนะครับล็อกตัวเบ้ามันเนี่ยครับ ชุดวาล์วมันจะเป็น เบอร์ เดี๋ยวก็ผมดูกันประมาณเบอร์สิบสิบ สิบสองสิบสามนะครับเดี๋ยวผมไปเอาปากตายดีกว่านะครับ เป็นเบอร์สิบสี่นะครับน็อตล็อกตัวนี้นะครับเบอร์สิบสี่นะครับ เราจะเอาออกนะครับ นี่ชุดวาล์วมันอยู่นี่นะครับ จะถอดชุดวาล์วมาทำความสะอาดนะครับ นี่ครับชุดวาล์วมัน โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้คืนก่อนนะครับตัวล็อกก้านมันตัวนี้นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องถอดตัวก้านออกมานะครับ เราจะทำความสะอาดชุดวาล์วมันนะครับชุดวาล์ว ตัวปิดเปิดน้ำมันก็ซื้อมานานนะครับแล้วก็แพงอยู่นะครับ ไอ้ ก๊อก เขาเรียกว่าชุดชุดก๊อกนี่ครับก๊อก ก๊อกอ่าง อ่างไอ้ล้างจานนี่นะครับ รู้สึกว่าจะห้าร้อยกว่ายังไงเนี่ยผมจำไม่ได้ครับซื้อมานานแล้ว ครับน้ำออกแบบนี้นะครับ น้ำจาก จากสายที่เราต่อเข้าก๊อก ก๊อกล้างจานนี่ครับมันก็จะผ่านรูกลางนี่นะครับ ผ่านรูกลาง นี่ครับ ผ่านเข้ามาตรงนี้นะครับรูกลางนี้นะครับ ออกข้างนะครับออกข้างออกมานี่นะครับออกข้างแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับนี่ รูนี้ออกมาที่ปลายครับปลายก๊อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดน้ำดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะครับผมก็จะไปเปิดวาล์วน้ำปิดไว้เพื่อมาให้น้ำมัน เวลาผมเปิดวาล์วแล้วไม่ให้ไม่ให้น้ำมันมันมันไหลออก เลยตามนี้นะครับ จะผมจะให้เพื่อนๆรู้ว่า เวลาผมเปิด เปิดวาล์วน้ำแล้วก็เอาวาล์วตัวนี้ออกดูว่าน้ำจากข้างล่างมัน ที่มาหาก๊อกนะครับก่อนที่จะผ่านวาล์วตัวนี้ก็ก่อนจะพาผ่านวาล์วตัวนี้ออกมาปลายนะครับออกมาปลายตัวนี้ มันแรงไหมนะครับถ้าแรงมันก็เป็นกับตัวนี้นะครับตัววาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้มัน อ่าวาล์วตัวนี้มันมันสกปรกมันตันประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ถึงกับตันครับมันสกปรกน้ำมันไหลไม่ไม่สะดวกประมาณนี้นะครับ โอเคผมติดปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำอันนี้ตำแหน่งเปิดหรือปิดผมไม่แน่ใจ แต่น้ำก็ไหลไม่แรงนะครับถึงจะไหลมันก็ไหลออกไปตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำก่อน ครับโอเคแล้วนะครับผมเปิดวาล์วน้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดลองเปิดก๊อกดูนะครับ อ้าวน้ำไหลแรงเลยนะครับ เออแสดงว่า ไอตัว วาล์วปิดเปิดไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับมีปัญหากับไอตัวรู รูที่ออกจากจากวาล์วด้านข้างนะครับที่มาหา ที่มาหาไอ้ ไอ้นี่นะครับตัวท่อตัวนี้ไหมนะครับ ผมใช้ตัวนี้แย่นะครับปลายปลายช้อนตัวนี้นะครับแย่รู ตัวนี้มันน่าจะจะเป็นตะกันเป็นสกปรกนะครับตอนนี้น้ำไหลแรงแล้วเห็นไหมครับ นี่ตอนแรกไหลค่อยนะครับ ตอนแรกไหลประมาณตอนเปิดตอนแรกนะไหลประมาณนี้เนาะใช่ไหมฮะประมาณนี้เนาะ อันนี้โอเคนะครับเต็มสายแล้วนะครับนี่ โอเคก็แสดงว่า ท่อทางนะครับรูมันรูตรงนี้มันสกปรกนะครับเดี๋ยวผมไปปิด ปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ จะมาทำความสะอาด รูนี้อีกทีนะครับทำความสะอาดดีๆนะครับ แล้วก็ล้างวาล์วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปปิดวาล์วน้ำก่อน ครับโอเคครับผมถอด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมปิดวาล์วน้ำเลยนะครับผมก็จะถอด ถอดวาล์วก๊อกน้ำตัวนี้ออกก่อนกันครับ เดี๋ยวก็ ไอ้นี่คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็ไม่ตันไม่อะไร มีปัญหาตรงนี้นะครับรูนี้นี่ครับผมจะแย่ให้ดูนะครับ ช้อนไหนล่ะปลายช้อน นี่นะครับช้อนตัวนี้ ตอนแรกนะครับ ผมแย่ไปครั้งเลยครับนี่มันจะสกปรกอยู่ตรงนี้นะครับรูตรงนี้แหละมันจะเป็น เป็นตะกันเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับรูที่มันจะมาหาท่อ ขึ้นมาท่อตัวนี้ที่ไหลออก ปากท่อนี้นะครับ อย่าตันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะว่า เป็นตะกันไม่เป็นไรครับตะกันนะเนาะ ส่วนท่อน้ำที่มาจาก จากท่อต่อมาหาก๊อกตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับเห็นไหมครับมันก็จะออกมารูกลาง ครับ ออกมารูกลางก็จะผ่าน ผ่านนี่ครับผ่านรูตรงนี้นะครับที่เป็น วาล์วเป็นเฟืองนี่นะครับถ้าเราเปิดอย่างนี้ นี่นี่คือตำแหน่งเปิดใช่ไหมครับตำแหน่งเปิดมันก็ ด้านข้างมันก็จะเปิดนะครับมันก็ทำให้น้ำเข้ามาตรงนี้ออกข้างออกจากรูตัวข้างตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็เป็นการเปิดน้ำถ้าเราปิดเดี๋ยวครับ กลับมาดูนะครับ การทำงานของวาล์วตัวนี้นะครับวาล์ว อันนี้ปิดนะครับ ปิดใช่ไหมครับถ้าปิดเราเราจะไม่เห็นช่องว่างระหว่างตัว ตัววาล์วที่มันลักษณะเป็นเป็นแฉกนี่นะครับนี่ปิดนะครับถ้าเราเปิดเปิดน้ำ เห็นไหมครับเปิดน้ำก็จะเป็น เป็นรูสองข้างนะครับเปิดน้ำเข้ามาตรงกลางตัวนี้แล้วก็ออกมาด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างด้านนี้นะครับนี่ ออกสองข้างนี้นะครับ ออกสองข้างนี้นะครับ เปิดน้ำ อันนี้ปิดน้ำนะครับเปิดน้ำ ครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาด ดีๆกันนะครับ แย่รูดีๆนะครับ นี่ครับแย่ไปครับ การทำความสะอาดนะครับ ก็จะประกอบคืนนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้สะอาด ปกตินะครับผม ประกอบคืน ขันให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ครับ มันก็เป็นซีลอยู่นะครับ ถ้าขันไม่แน่นมันจะรั่วนะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็หมุนปิดเลยนะครับ ฝามัน อืมโอเคนะครับ อันนี้เปิดใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเปิดหรือปิด โอเค ผมจะไปเปิดน้ำก่อนนะครับ ไปเปิดวาล์วน้ำก่อนครับ ครับโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นเพราะว่ารูมันตันนะครับ รูที่น้ำออก มาหา เนี่ยครับ หาท่อตัวนี้นะครับ ปิดดูนะครับ ปิด โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ตัวนี้มันนะครับ ตัวฝักบัวมัน หมุนใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ฝักบัวให้ดูนะครับ ดูว่าน้ำมันออกดีไหม โอเคนะครับ ผมใส่หัวมันแล้วนะครับ หัวฝักบัว เราเปิด อืม โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นเพราะว่า รูน้ำออกมันตันนะครับ ก็ ถอดตัวชุดวาล์วออกมา แล้วก็หาอะไรแย่ทำความสะอาดมันนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นนึกว่าวาล์วมันสกปรกนะ วาล์วที่มันเป็นเป็นจีบๆนะครับ เป็นแฉกๆขาวๆนะครับ วาล์วตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ปิดเปิดได้ตามปกติ แต่เวลาเปิดน้ำแล้วน้ำออกมาหา หาท่อทางไอ้ทางออกนี่นะครับ มันตันครับ ตรงนี้นะครับ รูตรงนี้เราก็หา เหล็กหาอะไรแย่นะครับ หาเหล็กโค้งๆนะครับ ที่ผมใช้ปลายช้อนดัดให้มันโค้งๆมันก็ แย่ทำความสะอาดก็เรียบร้อยนะครับ น้ำไหลแรง โอเคนะครับ การแก้อาการทำความสะอาดก๊อก น้ำอ่างล้างจานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ